ประกันรถไฟฟ้าราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมจะมีแพ็กเกจใหม่นะครับของรถไฟฟ้าเนาะใครที่ขับรถไฟฟ้าอยู่นะครับ ก็มีแพ็กเกจมาแนะนำกันเนาะมาดูกันนะครับว่าราคาประกันรถยนต์ราคาเท่าไหร่นะครับ เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ 724team.com เนาะแล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ อันนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ประกันรถไฟฟ้า EV นะครับราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่ไหนรับบ้างนะ มาดูกันเลยนะ เริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 นะครับนี่ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดความคุ้มครองนะครับ ก็จะมีบริการช่วยเหลือ ฉุกเฉินฟรีนะครับ บนท้องถนนเนาะก็จะเป็นอันนี้เป็นความคุ้มครองนะครับ ความรับผิดชอบต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถมาดูกันได้เนาะความเสียหายต่อตัวรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่จำนวนเงินเอาประกันภัยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวซ่อมศูนย์นะครับ ตรงนี้เนาะก็เป็นยี่ห้อนะครับ ตรงนี้เป็นยี่ห้อเนาะแล้วก็มี MG มี Nissan นะครับ มี BYD นะครับ VFOAM นะครับ แล้วก็ GWM นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเงินเอาประกันภัยนะครับ ในส่วนของตัววงเงินนะ ราคาแต่ละรุ่นผมว่าน่าจะแตกต่างกันนะครับ ก็ทั้งนี้นะครับ ถ้ามีในส่วนของตัวหน้าตารางกรมธรรม์เดิมนะครับ หรือว่ามีในส่วนของตัวสำเนาทะเบียนรถนะครับ ถ้าเป็นปีแรกผมเชื่อว่าเขาน่าจะแถมมานะ เพราะว่าถ้าเป็นปีต่อไปที่เราจะต้องหาเองนะครับ หรือว่าบางที่เนี่ยจะแถมกันอยู่ 3-4 ปีนะครับ อย่างของ Volvo นะ ก็จะมีแถมประกันอยู่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูมาก็คือถ้าเป็นของ Volvo เนี่ยจะมีแถมประกันอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับก็ ถ้ามีแถมอยู่แล้วไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าถ้ายังไม่มีนะครับ มาดูตรงนี้ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นประกันซ่อมศูนย์นะครับสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยเนาะ แล้วก็มีซ่อมอู่นะครับ ราคาก็จะย่อมลงมาหน่อยนะครับเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราสังเกตเนาะ อย่างสมมุติว่าเป็นของ MG นะครับ EP นะ ถ้าเป็นซ่อมศูนย์ก็จะอยู่ประมาณ 31,000 นะครับต่อปีนะ ตรงนี้เนี่ยสามารถผ่อน 0% ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของถ้าเป็นซ่อมอู่นะครับ ราคาก็จะย่อมลงมาประมาณ 11,000 นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็ยี่ห้อรถที่คุ้มครองนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ MG Nissan นะครับ BYD Auto นะครับ GWM นะครับ โฟมเนาะ ก็ในส่วนนี้นะครับก็จะมีอายุรับประกันนะครับไม่เกิน 5 ปีเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ มีส่วนลดกล้อง CCTV แล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับถ้าสมมติว่าสนใจนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะเช็คราคาจริงๆนะครับ ก็แนะนำกดเข้าไปที่นี่นะครับ ก็จะมีบอกนะ จะมีรายละเอียดบอกนะครับ ว่าอันนี้เป็นของ J-Mart ประกันภัยนะครับสำหรับรถไฟฟ้า 100% เท่านั้นเนาะ แนะนำให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ ลองคลิกให้ดูนะครับ ก็กรอกชื่อนะครับ อีเมล แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็จะขอเอกสารเพิ่มเติมนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของตัวสำเนาทะเบียนรถนะครับ แล้วก็ราคาเนาะ หรือในกรณีที่เคยทำมาแล้วนะครับ เป็นปีต่ออายุนะครับ ก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ก็ตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะครับ โอเคสำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหาราคามาเพิ่มเติมให้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ ค่อนข้างแรงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบว่าใครๆก็อยากใช้รถไฟฟ้ากันแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันก็ <laughs> ราคาสูงนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ในส่วนของตัวประกันรถไฟฟ้านะครับ หรือว่าราคาประกันของ EV นะครับ ก็เดี๋ยวผมถ้ามีเพิ่มเติมนะครับ ของที่ไหนเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะลองคลิกเข้าไปดูกันนะครับ หรือว่า 724team.com นะครับ แล้วก็ EV car นะครับ แบบนี้เนาะ โอเค ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ